มีคนคอมเมนต์มา
ครับ
ในโพสต์เมื่อวานนะคะบอกว่าเห็นอาจารย์พจน์ออกโหนกระแสด้วยครับวันนี้เห็นโอ๊ตเอาไปพูดอยู่อาจารย์น่าจะแนะนำไปแน่เลยครับ
เห็นพูดอยู่เรื่องอะไรไม่รู้
เหรียญเรื่องเหรียญ
เรื่องเหรียญนะ
เหมือนเขาเอาคุณพจน์ไปให้ดูพี่หนุ่มดูคลิปคุณพจน์ที่
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับแม่จริงๆแล้วผมก็
ออกมาสอน
ไม่อยากจะแบบ
เข้าไปที่ไหน เหรียญอยู่ที่ ว่าไงพี่
โอ๊ตอ่ะผมถึงบอกว่าโอ๊ตอ่ะทำการบ้านมาแต่โอ๊ตอ่ะไม่เจาะให้ตรงจุด เหรียญเนี่ย เหรียญที่โอ๊ตเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยมันคนละรุ่นกัน อันนี้ต้องฟังไอ้เรื่องความหนาบางอ่ะผมพูดในที่นี้นะมันเป็นไปได้ เหรียญหนาเหรียญบางเกิดขึ้นได้ ไม่มีผลอันนี้บอยพูดถูกนะครับมันอยู่ที่การรีดเหรียญรีดแผ่นโลหะออกมาถ้ารีดแผ่นบางมันก็ปั๊มออกมาบางได้ ถ้าเป็นบล็อกกระสาบเขาจะรีดแบบเป๊ะเลยนะครับคือความหนาเท่ากันแต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่บล็อกกระสาบเพราะฉะนั้นเนี่ยการปั๊มเหรียญเนี่ยมันมีหนามีบางได้อันเนี้ยผมบอกให้บอยพูดถูกนะครับนะผมพูดจริงๆเลยนะครับโอ๊ตเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเฮ้ยมันต้องรีดออกมามันต้องเป๊ะต้องเท่ากันเหรียญเนี่ยถ้าเราไปดูไม่ว่าจะเป็น เหรียญขี่คออย่างเงี้ยนะเหรียญอันปาก้าโดยทั่วไปของเหรียญเอาเหรียญเลื่อนไม่ผ่าปากเนี่ยนะครับก็มีหนามีบาง โอ๊ตเข้าใจผิดในเรื่องนี้ในความคิดของผมนะครับแต่ว่าโอ๊ตเนี่ยเปรียบเทียบเหรียญผมเนี่ย เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองคำเนี่ยมีทั้งหูเชื่อมและหูไม่เชื่อม เพราะฉะนั้นเนี่ย การแต่งตะไบด้านข้างมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เขามีรุ่นที่เชื่อมหูเลยก็มีนะครับตั้งใจเชื่อมหูเพราะฉะนั้นข้างมันจะถูกแต่งก็มีส่วนใหญ่ที่ผมได้มา ส่วนใหญ่จะแต่งข้างอันนี้คือเหรียญเลื่อนผ่าปากนะครับนะอันนี้เน้นย้ำนะครับโอ๊ตเอาเหรียญรุ่นไปมันผิดรุ่นกันครับนะครับเราเปรียบเทียบกันได้แต่ว่ามันชี้ชัดตรงตัวแล้วไปเปรียบเทียบกันแบบนั้นไม่ได้นะครับอยากให้เข้าใจว่ามันมีทั้งตะไบแต่ถ้าเกิดมันมีตัวตัดเราต้องชี้วัดด้วยตัวตัด นะครับนะแต่อย่างที่โอ๊ตพูดผมถึงบอกให้โอ๊ตดูให้ดีโอ๊ตมองให้ดีโอ๊ตมีเวลาดูโอ๊ตต้องมองให้ดีอันนี้เชื่อมโยงไปถึงโอ๊ต เท้าความวิดีโอผม กับการไลฟ์สดเมื่อวานของที่รายการโหนกระแสนะอันนี้อยากให้เข้าใจผมนะครับเนาะไม่ได้แบบว่าใครถูกใครผิดนะอันนี้ผมเน้นย้ำนะครับนะแต่ว่าความคิดเห็นผมออกมาเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้เชื่อมโยงนะเชื่อมโยงจากที่เมื่อวานเอาวิดีโอออกมานะครับนะอันนี้โอเคนะครับ
โอเค